เลือกหัวข้อไลฟ์สดถูกช่วยเปิดค่าการมองเห็น รู้หรือยัง สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับเพื่อนๆก็เอาเทคนิคดีๆมาบอกกันนะครับวันนี้ก็เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นไปตามนี้ไหมนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราปรับแล้วดีมันมีผลกับช่องแน่นะครับเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็นเรื่องของการไลฟ์สดเนี่ยมีหลายๆคนมักจะถามกันเยอะมากตอนนี้เนี่ยครับอัลกอริทึมของ TikTok เขามีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของการไลฟ์สดขายของโดยเฉพาะเรื่องการไลฟ์สดขายของเราจะต้องเลือกหัวข้อให้ถูกต้องเพราะถ้าเราเลือกหัวข้อไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะทำให้ AI เขาไม่ช่วยดันหรือว่าก็ไม่ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของเรานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูหัวข้อเรื่องของการขายก่อนเลยสายพ่อค้าแม่ค้าสายไลฟ์สดเพื่อขายเนี่ยนะครับ อยากรู้มากเลยเราจะเลือกหัวข้ออะไรให้เราเลือกหัวข้อนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยหัวข้อเรื่องของการซื้อสินค้านะครับถ้าเราเลือกหัวข้อนี้เราจะสามารถเอาสินค้าของเราที่มีอยู่เราหยิบขึ้นมาโชว์เราหยิบขึ้นมา แสดงเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ย เราทำได้หมดเลยนะครับก็คือให้เราใช้หัวข้อนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเป็นสายโค้ชสายครูล่ะเราจะสามารถเอาสินค้าเนี่ยไปขายในตะกร้าได้ไหมนะครับเราก็ไปเลือกหัวข้อนี้ใช่ไหมครับนี่แล้วเราก็จะไปเลือกหัวข้อเรียนรู้เห็นไหมครับผมก็จะเลือกอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้หัวข้อเรียนรู้ผมก็ใช้หัวข้อเรียนรู้แล้วผมก็จะเลือก ที่จะเอาสินค้าเนี่ยมาวางไว้ในตะกร้า ได้เช่นกันแต่หัวข้อนี้เราจะไม่สามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยยกขึ้นมาชูมาแสดงหรือมาอะไรได้อันนี้เราทำไม่ได้นะครับแต่เราสามารถเอาสินค้ามาใส่ไว้ในตะกร้าได้นะครับแล้วเราก็สามารถบอกให้กับคนที่เขาเข้ามาดูไลฟ์สดบอกว่ามีสินค้าในตะกร้านะเพื่อนๆสามารถเข้าไปสนับสนุนได้นะไปเลือกดูเลือกซื้อได้เห็นไหมครับเราใช้เทคนิคได้เอาแล้วถามว่าหัวข้ออื่นได้ไหมหัวข้ออื่นก็น่าจะเป็นหัวข้อคล้ายๆกันกับเรื่องของการเรียนรู้นี่แหละนะครับแต่มันจะมีหัวข้อเรื่องของอะไรครับที่ผมเห็นหลายๆคนเขาชอบใช้กันก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของ ความงามและแฟชั่นแต่จริงๆแล้วหัวข้อนี้ไม่ได้เป็นหัวข้อเรื่องของการซื้อการขายเพราะฉะนั้นนะครับต่อไปทุกคนเลยที่เป็นเรื่องของการซื้อสินค้าให้เพื่อนๆมาเลือกหัวข้อนี้นะโอเคไหมการซื้อสินค้าสังเกตไหมว่าโหมดเรื่องของการพูดคุยนะครับใน TikTok ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำความเข้าใจด้วยนะว่านะครับอาจจะไม่ได้มีผลอะไรที่เขาอยากให้เรามานั่งคุยกันเขาอยากให้เราเข้ามา สร้างรายได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นในโลกของ TikTok เป็นโลกของการ เขาทำขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆฝากเลยเนาะก็ลองไปลองเล่นดูนะครับอาจจะทำให้ช่องของเราเนี่ยช่วยเปิดค่าการมองเห็นเวลาที่เราไลฟ์สดนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับเรื่องของกฎชุมชนยังไงกฎชุมชนเราก็ยังต้องคำนึงถึงอยู่นะครับถ้าไม่ผิดกฎชุมชนนะครับจะทำให้ช่องของเรานะครับฟีดวิ่งไหลลื่นดีอยู่แล้วเนาะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับเพื่อนๆ